สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงแกะของลองเลยกันอีกแล้วนะคะ โดยที่วันนี้นะคะแม่บ้านจะพาทุกคนมาดูเม้าท์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Signo นะคะ รู้สึกจะเพิ่งจะออกมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเม้าท์รุ่นนี้นั่นเองก็คือเอ่อชื่อรุ่นว่า gm เก้าหกสอง Lancer นะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีการรับประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกันนะคะซึ่งเขาเขียนไว้ตรงนี้แล้ว อ่า ส่วนเม้าท์รุ่นนี้นะคะก็มีมาโครให้ใช้ แล้วก็เป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะคะ สามารถคลิกได้ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านครั้งด้วยกันนะทุกคนนี่ ให้ดูหน้ากล่อง โอเค ทีนี้ อ่ะ ไฟเนี่ยมี สิบ โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ นะคะสำหรับคนชอบคลิกไวๆ หรือว่าเล่นเกมเอ่อแนวไวๆนะคะ แบบแนวยิงปืนอะไรอย่างนี้นะคะ เม้าท์รุ่นนี้ก็เหมาะเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องข้างบนเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะให้มีดูดีไซน์ของเม้าท์ให้เราดูด้วยนิดนึงนี่ รุ่นนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ นี่คือหน้าตาของเม้าท์นั่นเองนะคะแม่บ้านพยายามไม่ให้ไฟมันสะท้อน อ่า มันจะเป็นแสงข้างๆแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนอยากให้มีแสงแต่ไม่อยากให้แสงเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะ ในความรู้สึกแม่บ้านก็ขนาดเดี๋ยวนะ ขนาดแม่บ้านขอลองทาบหน่อย มือแม่บ้านจะเล็กหน่อยนะทุกคน ก็พอดีมือแม่บ้านนะคะ อ่า ก็โอเคประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง เดี๋ยวแม่บ้านลองเสียบโน้ตบุ๊กกันดูนะคะ แล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าไฟมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะทุกคน โอเค ไปเลย โอเคค่ะ ก็เสียบเมาส์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูแสงนะคะ นี่แสงก็จะเป็นด้านข้างแบบนี้ แบบว่าไม่น้อยไม่เยอะเกินไปนะคะ กรุบกริบกรุบกริบ เหมาะสำหรับคนที่อยากให้มีแสงสักนิดนึง แบบบางคนอาจจะไม่ชอบแสงเยอะไง อันนี้ก็แบบมีเรียบๆนิดๆหน่อยๆ ผ่ากลางมาเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเมาส์นะคะ ก็ดูชัดๆกันนิดนึง อ่ะ เมาส์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่ม ดี พี ไอ นะคะ ก็คือความเร็วนั่นเอง บวก ก็จะยิ่งเพิ่ม แล้วก็เพิ่มไปสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น นะคะ อย่าลืม แล้วก็จะมีปุ่มลบตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าไฟถ้าจะไปปรับแบบละเอียดละเอียดต้องไปปรับในซอฟต์แวร์ของ Signo นะคะ ก็คือไปโหลดมาแล้วก็ปรับไฟได้แบบละเอียดละเอียดเลยนะ โอเค แล้วก็จะมีเมาส์ข้างด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเนี่ย โอเค มีเมาส์ข้างนะคะ สองอันเนาะ ก็ประมาณนี้ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา scroll เมาส์นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทุกคน ให้ดูข้างล่างกันหน่อย โอเค อ่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลองคลิกนะคะ แม่บ้านอาจจะไม่ได้ไปลองเล่นเกมให้ดูนะคะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไม่ไอ้นี่นะเดี๋ยวแม่บ้านขอลองปรับ แม่บ้านเป็นคนคลิกเมาส์ไวมากนะคะ ถ้าเกิดมีไวเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าแม่บ้านแบบ ไอ้นี่ เออโอเค รู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ใช้แผ่นรองเมาส์ด้วยนะคะ แบบเป็นบนโต๊ะธรรมดาธรรมดาเลย อืม รู้สึกเซนเซอร์โอเคอยู่นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ แล้วก็ดีไซน์โอเคจับถนัดมือนะคะ ก็แบบพอดีมือแม่บ้านเลยนะคะ ถ้าใครมือใหญ่กว่านี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ยังไงก็ต้องไปลองจับกันเองด้วยนะคะ แต่ถ้าถามแม่บ้านในราคาประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะ เพราะว่าเราแบบมี macro มีเมาส์ข้าง แล้วก็ปรับไฟอะไรได้ด้วยนะคะ ก็ในกล่องนะคะจะมีประกอบไปด้วยคู่มือให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะทุกครั้งเลยก็คือจะต้องมีใบรับประกันให้ทุกคนนะคะ เพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะอย่าลืมนะคะว่ารุ่นนี้รับประกันสองปีนะจ๊ะ อย่าลืมเขียนส่งไปเด้อ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะจ๊ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะ ถ้าใครถูกใจใช้เลยก็อย่าลืมไปอุดหนุน Signo กันได้นะคะ ถ้าชอบหรือว่าใครมองหาเมาส์ราคาไม่แพงนะคะ แบบว่าราคาเอื้อมถึงแล้วก็แบบเป็นสาย gaming ด้วยก็โอเคนะ หรือไม่ได้ใช้สาย gaming ก็ซื้อได้นะคะ ก็ซื้อใช้งานได้เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งรุ่นนี้คือ gm เก้าหกสอง นะคะ Lancer ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อเมาส์รุ่นนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะคะ ไม่กัดเด้อ แล้วก็ถ้ายังไงก็เออสามารถซื้อเมาส์และหูฟังหรือทุกอย่างของ Signo ได้ทางแฟนเพจ Signo นะคะ โดยตรงหรือว่าจะซื้อตามพวกจิ๊บ ไอ เอฟ วาย อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ มีตามร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถสั่งได้เลย หรือถ้าใครไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนจริงๆ ก็มาสั่งกับแม่บ้านเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะติดต่อให้นะคะ ก็โอเค อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย